เมื่อทะเลาะกันแล้วจะทำยังไงให้ความรักความสัมพันธ์ของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กัน หลายๆครั้งนะคะ เราคิดว่าการทะเลาะกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยค่ะ มีหลายๆคู่นะคะที่มาโค้ช nida นะคะ แล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยทะเลาะกันเลยค่ะ แล้วมารู้ตัวอีกทีก็แทบจะเลิกกันเลยก็ว่าได้นะคะ เหตุผลเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่มีปัญหาหรือว่าไม่มีความขัดแย้งกันนะคะ แต่ว่าเมื่อมีปัญหามีความขัดแย้งต่างฝ่ายต่างเก็บเอาไว้ในใจนะคะ แล้วก็ไม่เอามาสื่อสารไม่เอามาพูดกันค่ะ ทำให้คู่นั้นนั้นๆเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยมีปัญหาที่มันเหมือนค่อยๆสร้างเหมือนสึนามิเนี่ยกำลังจะมานะคะ แล้วก็คนทั้งคู่ก็ไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็มาเจออีกทีนึงเนี่ยก็กลายเป็นปัญหาที่มันใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วในหลายๆครั้งเนี่ยถ้าหากว่าไม่ไม่ได้รู้ตัวแล้วก็ไม่ได้หาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเนี่ยก็อาจจะไปถึงขั้นหย่าร้างเลิกลากันได้เลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ในคลิปวันนี้ค่ะเราจะมาอธิบายค่ะว่าจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคู่ชีวิตก็ได้นะคะ เพราะว่าปัญหาเนี่ยนำมาสู่การที่เราจะหาทางออกร่วมกัน แล้วก็ทำให้เราได้เข้าใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าการรับมือกับปัญหาเนี่ยมันต้องทำอย่างถูกวิธีด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้มี ห้า ขั้นตอนมาฝากกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้ใจเย็นๆก่อนนะคะ ถ้ารู้สึกว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่าจะใช้อารมณ์คุยกันเนี่ย ก็ให้แยกย้ายต่างคนต่างไปทำใจกันก่อนนะคะ ให้ไปทำใจให้สงบก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะบอกว่าอ่ะอีกชั่วโมงนึง อีกสองชั่วโมง หรือว่าเย็นเนี้ยเราค่อยคุยเรื่องนี้ ให้ต่างคนต่างแยกย้ายไปคิดทบทวน แล้วก็ทำใจให้สงบก่อนนะคะ อย่าเพิ่งปะทะกันค่ะ อันที่สองนะคะ ก็คือให้เรารับผิดชอบกับสิ่งบางสิ่งที่เราอาจจะทำผิดพลาดไปนะคะ เช่นตอนที่ทะเลาะกันเนี่ย เราอาจจะแบบว่าแฟนเราหรือเปล่า เราอาจจะไม่มีเหตุมีผลหรือเปล่า เราอาจจะใช้อารมณ์หรือเปล่านะคะ ก็ให้เรารับผิดชอบในส่วนของความผิดที่เราได้กระทำไปนะคะ แล้วก็ขอโทษซึ่งกันและกันค่ะอันที่สามนะคะ ก็คือให้เรามี empathy ค่ะ ที่จะเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ก็คือเราก็ต้องฝึกที่จะเข้าใจแฟนเรา เข้าใจมุมมองของเขานะคะ ในเรื่องที่เราทะเลาะกันว่าแฟนเราเขามีความคิดยังไงกับเรื่องเรื่องนี้นะคะ แล้วแฟนเราก็ต้องเข้าใจว่าเรามีความคิดยังไงกับเรื่องนี้เช่นกันนะคะ ซึ่งเวลาที่เราไม่เห็นด้วยกับแฟน คือเกิด disagreement เนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราต้องไป เราต้องไปตัดสินสิ่งที่เขาคิดนะ เราสามารถที่จะไม่เห็นด้วยกับเขาต่อไปก็ได้ในเรื่องนี้ ก็คือเรายัง ยังคิดว่ามุมมองของเราถูกอยู่ แฟนก็อาจจะยังคิดว่ามุมมองเขาถูกอยู่นะคะ แต่ว่าต่างคนต่างพยายามที่จะเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ซึ่งการเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เข้าอกเข้าใจหรือว่า empathy เนี่ยนะคะ มันไม่ได้แปลว่าเราต้องเห็นด้วยกับเขานะคะ ต้องแยกกัน มันเป็นคนละเรื่องกันนะคะ ในขั้นตอนนี้คือพยายามเข้าใจต่างคนต่างเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งก่อน ขั้นตอนที่สี่นะคะคือเราจะมา repair <laughs> repair ความเสียหายที่เกิดจากการทะเลาะกันในครั้งนี้นะคะโดยขั้นตอนที่แล้วเนี่ยก็มีการ empathize มีการเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนที่สี่ก็คือต้องมาเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะซ่อมแซมมาคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะมีการขอโทษ มีการ กอดกัน มีการพูดคุยกันทำความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะเรียกว่ามี การซ่อมแซมจากการทะเลาะกันที่เกิดขึ้นนะคะ คือจะบอกว่า ปัญหาของคนนะที่มันฝังใจที่มันไม่ก้าวข้ามผ่านไปได้ที่มันแบบยังคงอยู่และสะสมต่อไปจนเป็นปัญหาที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัวปัญหาที่ทะเลาะกันแต่มันเกิดจากว่าหลังจากนั้นพวกคุณน่ะรับมือยังไงกับกับไอเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันมากกว่านึกออกไหมคะเพราะว่า อันเนี้ยหลักการนี้จริงๆมันใช้ได้กับทุกเรื่องนะรู้ไหมว่าแบบเหมือนสมมุติว่าคุณไปทานร้านอาหารสักร้านนึงอะแล้วเขาทำอะไรบางอย่างผิดพลาดอะนะคะคุณก็เกิดความไม่พอใจถูกไหมแต่ถ้าหลังจากนั้นน่ะร้านอาหารมีกระบวนการในการจัดการกับปัญหานั้นมีการขอโทษมีการแบบทำอะไรบางอย่างเพื่อชดเชยกับความผิดที่ได้ทำไปเนี่ย เราว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะให้อภัยนะคะแล้วก็เผลอๆก็จะรู้สึกดีกับร้านอาหารนั้นนะมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำเนี่ยอันนี้คือที่บอกว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ยซึ่งก็เหมือนกันกับเรื่องของความสัมพันธ์นี้เลยนะ แต่ไอ้ปัญหาที่มันมักจะเกิดดราม่าที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียหรือนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับแบบไปโจมตีร้านอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเพราะอะไรคะเพราะเป็นเพราะว่าเมื่อเกิดปัญหาแล้วอะแล้วร้านอาหารอะรับมือกับปัญหานั้นไม่ดี เช่นอาจจะโทษลูกค้าบ้างแหละอาจจะขอโทษแบบขอโทษไปทีขอไปที แบบเหมือนกับไม่ได้ยอมรับความผิดอาจจะอ้างว่าเป็นความผิดของคนนั้นคนนี้ก็คือเป็นการรับมือกับปัญหาที่แบบมันไม่โอเคมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ใช้ได้กับเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะถ้าว่าหลังทะเลาะกันแล้วเนี่ยเรารับมือหลังจากนั้นอะได้ดีอะค่ะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าว่าเมื่อเกิดปัญหาเกิดการทะเลาะกันแล้วแล้วหลังจากนั้นเรารับมือได้ไม่ดีก็คือยิ่งโทษกันยิ่งเบลมกันยิ่งแบบต่างคนต่างโกรธกันแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วไม่จบไม่สิ้นเดี๋ยวสักพักก็วนกลับมาพูดเรื่องเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะมันก็จะยิ่งทำให้ ชีวิตคู่ของเราเนี่ยนะคะมันแย่มากยิ่งขึ้นแล้วเกิดรอยร้าวมากยิ่งขึ้นค่ะขั้นตอนที่ห้าก็คือเราจะต้องกลับมา reconnect กันนะคะซึ่งอาจจะเป็นการไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันมี date night นะคะใช้เวลาพูดคุยร่วมกันใช้เวลาดีๆก็คือเรียกว่าเป็นการเพิ่มสิ่งบวกๆอ่ะให้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของเราเพื่อมาเติมเต็มให้ความสัมพันธ์ของเราแนบแน่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะก็ลองไปทำตามกันดูนะคะกับทั้งห้าขั้นตอนนี้นะคะแล้วก็ใครที่อยากพัฒนายกระดับชีวิตคู่ของคุณนะคะจะมาคนเดียวหรือมาเป็นคู่ก็ได้นะคะก็มาเข้า Awaken Couples Workshop ของเราค่ะที่จะจัดวันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะซึ่งจัดปีละครั้งเท่านั้นนะคะมาเรียนรู้กลยุทธ์ต่างๆมาเรียนเจ็ดเสาหลักนะคะใน คู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะมันมีความแตกต่างยังไงกับคู่ชีวิตที่ล้มเหลวหรือว่าต้องหย่าร้างมันจะมีเจ็ด เจ็ดเสาหลักที่สำคัญมากๆเลยนะคะซึ่งอาจจะอ่านแล้วเหมือนกับเข้าใจง่ายแต่เวลาจะนำไปปฏิบัติจริงอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนมาเจาะลึกลงลึกกันเลยกับเจ็ดเสาหลักนี้นะคะให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้แล้วหลังจากสองวันเนี่ยสามารถที่จะเอาไปปรับใช้กับคู่ชีวิตกับแฟนของตัวเองได้นะคะเพื่อที่จะสามารถสร้างชีวิตรักนะคะชีวิตคู่ที่มั่นคงแข็งแรงแนบแน่นนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่มันต้องเรียนรู้จริงๆค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เรียนรู้ในโรงเรียนเราไม่ได้เรียนรู้ในมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่เราก็ไม่ได้สอนเรามานะคะแล้วหลายๆครั้งก็ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเรื่องเหล่านี้ให้กับเราด้วยซ้ำนะคะ เราจึงต้องมาเรียนรู้กันค่ะ เพราะว่ามันเป็นทักษะที่มันต้องสร้างสร้างแล้วก็พัฒนาขึ้นมานะคะ แล้วก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของต้นเหตุของความขัดแย้งนะคะ ที่มาจากแต่ละคนเนี่ย ก็คือแต่ละคนเนี่ยเราก็มีอดีตของเรานะคะ แล้วก็มี pattern เป็นรูปแบบความคิดนะคะ mindset รูปแบบพฤติกรรมคำพูดต่างๆ family dynamics นะคะ ก็คือมาจากบ้านเธอบ้านฉัน นะคะ แต่ละบ้านก็มี family of origin origin ของตัวเองนะ มีครอบครัวตั้งต้นของตัวเองมา แล้วก็เราก็รับเอา pattern รูปแบบความคิดคำพูดการกระทำต่างๆ มาจากพ่อแม่เรา พ่อแม่ก็รับมาจากปู่ย่าตายายเรา รับมาเป็นทอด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 ลงมาจนมาถึงเราสองคนเนี่ยนะคะ พอเราสองคนมารวมกัน แล้วก็เอา pattern ของฝั่งเรามา เขาก็เอา pattern ฝั่งเขามา แล้วเมื่อรวมกัน ก็ใน pattern นั้นมันก็มีทั้งสิ่งที่ดีแล้วมันก็มีปัญหาด้วยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเอาเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยเป็นเซตปัญหาจากบ้านเราและเซตปัญหาจากบ้านเขานะทีนี้เมื่อเราอยู่ในสิ่งนี้มาเราย่อมไม่ไม่รู้มองไม่เห็นมองไม่เห็นจุดบอดต่างๆเหล่านี้ที่มันมันอยู่กับตัวเราเองนะคะ แล้วเวลาที่มันเอาสองบ้านเอาปัญหามารวมกันสองบ้านเนี่ยมันก็เกิดความขัดแย้ง แล้วพอเราอยู่ในปัญหาเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่มาเข้า Workshop เนี่ยเป้าหมายของนาก็คือนาอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็น relationship expert เลยนะ คือจบออกไปแล้วเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ต้นเหตุของทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็รู้ว่าเออมันจะแก้ไขยังไงเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไป apply กับชีวิตคู่ของตัวเองได้ ทำไมมันถึงจะต้องลงทุนกับเรื่องนี้นะคะ รู้ไหมคะว่าความสัมพันธ์กับชีวิตคู่คือความสัมพันธ์ที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดในชีวิตแล้ว มากกว่าพ่อแม่เรามากกว่าลูกเรา ลูกเราพอโตก็ไปมีชีวิตของตัวเองแล้ว นะคะ ดังนั้นชีวิตคู่เนี่ยคือความสัมพันธ์ที่ที่ใช้เวลาอยู่ได้มากที่สุดในชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงจะไม่ลงทุนกับความสัมพันธ์อันนี้ ถูกไหมคะ แล้วมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ส่งผลกับความสุขในทุกด้านของชีวิตเราอีกต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องลงทุนที่จะมาเรียนรู้นะคะ ใครที่มีความคิดความเข้าใจว่าฉันเข้าใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว หรือว่าฉันอ่านหนังสือเรื่องเอ่อความรักอะไรมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้ลองกลับไปคิดดูใหม่ค่ะ เพราะว่าบางครั้งเราอ่านหนังสือเรายังไม่เข้าใจทั้งหมดหรอกนะคะ แล้วก็ใน Workshop เนี้ยไม่ได้มาฟังเลคเชอร์นะ แต่ว่ามา transform ตัวเองกันค่ะ เพราะว่าน่าจะเอาเคสของทุกคนเนี่ยมานั่งเจาะลึกมามาเรียกว่าเป็นนักสืบกันเลยทีเดียวนะคะ มันเป็นนักสืบกันนะคะ มาฝึกเป็นนักสืบกันว่า เออไอ ต้นเหตุของปัญหาหรือความขัดแย้งของเราเนี่ยมันมีที่ไปที่มาจากอะไรนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อาจจะบอกว่าตัวเองไม่มีปัญหาไม่มีความขัดแย้งไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนที่มีความสัมพันธ์ควรที่จะมาเรียนค่ะ มันไม่ใช่ Workshop ที่ออกแบบมาสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ มันเป็น Workshop ที่จะมาให้ทุกคนเรียนรู้ว่าการสร้างบ้านสักหลังนึงซึ่งบ้านนี่คือความสัมพันธ์ของเรา สร้างบ้านสักหลังนึงหลังนึงเนี่ยจะให้มันแข็งแรงมันต้องมีเจ็ดเสาหลักอันเนี้ยมันคืออะไรบ้างนะคะ รวมทั้งจะมาเรียนรู้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องเกี่ยวกับ attachment style นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ pattern ต่างๆที่มาจากครอบครัวตั้งต้นของเรานะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์วิธีการมาเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะต่างๆที่จำเป็นต้องมีต้องพัฒนาขึ้นมาให้มีในในความรักความสัมพันธ์ซึ่งจะบอกให้ได้เลยว่าว่าทุกคู่ต้องมีขาดทักษะอะไรบางอย่างไปอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าไม่มีใครมาจากครอบครัวที่ perfect แน่นอนนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็มาเรียนรู้ค่ะเพราะว่ามันคือคอร์สมันเป็น Workshop ที่ออกแบบแล้วก็ดีไซน์มาจากประสบการณ์แล้วก็เครื่องมือทุกอย่างที่ดาเคยเรียนรู้มาทั้งหมดเลยแล้วก็ใช้กับลูกค้าที่โค้ช one on one นะคะแล้วก็โค้ชคู่ชีวิตที่มาโค้ชกับนิดาด้วยนะซึ่งมาโค้ชเป็นรายปีเนี่ยนะคะก็จะอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้กันค่ะ